ให้อัน
แม่น
ยังก็
ล้านแตกอีหลีบ่หลวงพี่
706 9
3 ล้านสามแม่น
ล้านสาม
สองมือได้ล้านสามเลยแม่นบ่หลวงพี่
แม่น
ปาด
ได้พักได้พรบ่เนาะหลวงพี่บัดนี้
โทรศัพท์ใหม่
แม่น
โทรศัพท์ใหม่
วัดว่าอารามเฮาก็สิหุ่งเฮียงตัวบาดนี้
สองมือสองมือ เมืดมือเมืดขึ้นยังไง
โอ้บ่เป็นหยัง
เห็นครับ
มือเมืดขึ้น
รับได้เนาะหลวงพี่
แต่ว่าไล่รับบ่ได้แล้วมันเต็มแล้ว ไล่รับบ่ได้แล้ว
รับโทรศัพท์เอาหลวงพี่
อ่า
แม่น
รับทรัพย์ก้อนโตแล้วหลวง
กราบนมัสการครับหลวงพี่
เจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ ถึงได้น้อติดตามกันสิได้กันทุกคนอยู่ดอกน้อ
ก็คาดว่าพี่น้อง FC เพิ่นก็สิโชคสิหมานนำหลวงพี่อยู่เนาะ
ก็ เอาง่ายๆว่าปลายปีก็เข้า95เมื่อต้นปีมันเข้าสามตัวเนาะ เข้าสามตัวสองตัว งวดนี้เป็นงวดที่สองของปี69
ปี69นี่เป็นสองงวดเนาะหลวงพี่เนาะนับเป็นงวดที่สอง
แม่นลูกขอมือขึ้น ขอมือขึ้น ถ้ามาตามความฝันในแห่งสีคัก ความฝันนั่นจากที่ว่าเสียงเลข ขึ้นสุดท้าย
ฝันว่าจากไหนครับ
ฝันว่านั่น
เอาสู่ฟังหน่อยครับ
พญานาคสององค์เพิ่น เลื่อยขึ้นมาจากใต้วัดพุ่นละเลื่อยขึ้นมา ปู่กับย่ามาคดเป็นตัวเลขให้เบิ่ง คดตัวเลขนั่นตัวองค์แรกนั่นเป็นเลข7คดเป็นเลข7เลย เราเว้นไว้กลางนั่นเป็นเลข0เมืองเกิงอยู่ เราบานนี่องค์ที่สองเป็นเลข9 9ก็ได้6ก็ได้ลองดูเพิ่นอยากให้สามตัวครับ
หลวงพี่
แล้ว709 706โอ้มันก็จักสิว่าจังใดแล้วเนาะ
หลวงพี่ก้อนอีเสียงนี่หลวงพี่ว่าจากไหนครับ
ก็อาราธนาว่าถ้าตัวเลขตัวนี้ให้ถ้ามันเข้าก็ให้ฝันเกี่ยวฝันได้ถ้าบ่เข้าก็ให้ฝัน เป็นตัวเลขหรือได้ตัวอื่น ก็เพิ่นก็ไม่เฮ็ดให้เห็นเป็นตัวเลขคักๆมันก็เลย มั่นใจ ก็เลยบอกญาติโยมเพิ่นนำ
ค่ะ
ผู้มีรายลูกก็สิ เพิ่นได้หนักอยู่ผู้มีราย
ครับนี่
อย่างผู้บ่ถือเงินถือร้อยร้อยคูณร้อยสามตัว
โอ้
อย่างผู้บ่ถือดีนี่
อย่างผู้บ่ถือ
ผู้บ่ถือร้อยคูณร้อย
ผู้ถือหน่อยเอาง่ายๆแล้วผู้ถือหน่อย
ผู้บ่ถือร้อยคูณร้อย
เพราะว่ามันเป็นตัวตรงเนาะร้อยคูณร้อยก็ได้
บาทนี้งวดวันที่17นี่ครับหลวงพี่ได้ไปครับ
ได้เมื่อคืนนี่ เออ
เป็นเลขร้อยมาบ่หรือเลข
แม่นเลขนั่งคือเก่า
นาง
เลขนั่งสมาธิ
แม่นบ่มันเลขคำนวณ
เลขปูพุ่มให้
วันที่17
16วันคู่บ่
แม่น16วันครู
17เนาะ
เลขสีใดครับหลวงพี่
สีแหล่
สีแหล่อีกแล้ว
แม่น
มาแห้งบ่หลวงพี่เมื่อคืนนี่
ถ้าว่ามาแห้งบ่เทิงลมเทิงอันนั่นมันก็สิแห้งแน่ <laughs> เทิงลมก็แห้ง
หมาก็เฮา
แม่น
บาดผมว่าสิพาโศกไส้มาอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้
สีแหล่สีจังไหนเนาะสีแหล่
สีคือจังปากกานี่ แต่มันบ่สีน้ำเงินจังซี่
สีแหล่สีน้ำเงินแม่นบ่หลวงพี่
เป็นว่าสีน้ำเงินก็ได้ แต่มัน
เข้มบ่ก็
มันบ่เข้มคือจังน้ำเงินจังซี่
โอ้สีแหล่แหล่เอาพี่น้องฟังเอาเด้อสีแหล่แหล่
สีแหล่
เลขเลข
หอมดอกแค่
เลขมาสเตทเด้องวดนี้
สเตต
โอ้สเตตฟัดมาแล้วพี่น้อง
เลขมาสเตต
สเตทคือหยังพี่น้อง
7 5 6 8 9
เด้อ
756กับ89นะคะ FC
ถ้าอย่าลืมว่า9กับ6เด้ออย่าลืม
เคยจังหวัดมือหนึงเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
งวดบางหันแล้วเนาะเก้า
ลูกสามตัวนี่จะบ่กลับหัวให้เด้อสามตัวนี่ไปกลับเอา
ให้ FC กลับเอา
แม่น
6กับ9ตัวเดียวกันค่ะ FC
76บ่มักเอา79แทนเนาะ
อันนี้ก็กลับเองเด้อ
เอาแบบนี้คือสีงามแต่หลวงพี่
ตัวมันสิออกกัน
แจ้งจ้างฟางบาท
อืม
5 6 95ก็บ่เอา
เจ้าหาบ่มาบ่หลวงพี่งวดนี้
บ่แต่สิมาหา6รถอยู่นี่เลข
มาหาหก
เก้าหานี่เพิ่นมัดไว้แล้วติครับ
แม่น
มาบ่ได้เลย
เอาเท่านั้นบ่ครับหลวงพี่
เอาซ้ำนี่
มากค่ะ
โอ้ยบาทนี้
ตัวมักตัวสอบ
เอาลงพิมพ์จัดการ756 89
แม่น
นั่น
86บ่กลับบ่ค่ะหลวงพี่
บัวมันออกยาก
เอามันหยัง
คือจัง45นี่ออกยาก
อาจารย์มันให้
งวดที่เก้างวดที่ผ่านมา
ครับ7
ให้ FC เพิ่นกลับเอาเนาะ
อืม โอเค
แต่สามตัวนั้นเอาเป็นไอ้นี่ก็5 597ก็ได้
ตัดเจ็ดออกตัวหนึงบ่ตัดหก
แม่น
ตัดเก้าแล้วแต่สิตัดมันบ่แล้วครับหลวงพี่
แม่น
7 5 6
756
7 5 6 8
6 3 ตัว
89 สองตัว
ม
ใจเย็นนะครับเด้อ
ใจเย็นเด้อครับ เด้อพระอาจารย์เชียร์ให้แล้วก่อนครับ FC
59หลวงพี่ก็บ่ตัดมันบ่ครับ
บัวมันบ่มาแต่สิมาหาหกรถอยู่นี่
หลวงพี่นี่
เดี๋ยวนี้หลวงพี่รู้สึกว่าสิมั่นใจ
แม่น
มันบ่มา
มันบ่มา
มันบ่มาก็บ่มาอีหลี
แม่นมีความเล่าอีหลีเด้
เดี๋ยวนี้ก็
ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดครับหลวงพี่
วิ่ง
ครับ
วิ่งนี่ตีวิ่งวิ่งเก้าเด้อถ้าตีวิ่งวิ่งเก้า
เก้ามาเป็นล้านบ่ครับหลวงพี่
แม่น
เอาสิตั้งนี่บ่
มักที่จริงคิดว่ามันจะมา97งวดเมื่อกี้พุ่นมันพันดังโพด
วิ่งตัวใดก็หลวงพี่วิ่ง
วิ่งเก้า
วิ่งเก้า
เด้อ
วิ่งเก้าเด้อพี่น้อง FC
วิ่งวิ่งเก้า
เส้นวิ่งเส้นแลน
9 7 5 6เอาแขนแขนเลย95บ่เอา
แขน
95บ่เอา
ครับเก้าหาก็ว่าเอา
76บ่เอา
โอ้ย
แค้นเป็นแค้น
แขนเป็นแขน
86ก็บ่เอา
วันนี้พี่หลวงพี่มั่นใจมันที่เขาสามตัวอยู่บ่ครับ
ถ้าว่ามันบ่ถ้ามันได้เข้าจังซี่คิดว่าสองตัวบ่น่าพลาด
79 7
สองตัวก็น่าพลาด
5แล้วก็
แม่นแต่ว่าสามตัวนี้มัก5 5 7 9หลายกว่าเดี๋ยวนี้
79
เพราะว่า
ก็56
เพราะว่ามัก97แห้ง
ครับ
วิ่งเก้า
มัก97
แม่น
แต่ว่าหาเก้าผมบ่เอา
บัว
ชุดเต็มมีตัวใดแน่ก็ค่ะหลวงพี่
756 756กับ89เออโต
ตัดออกมา
โตมากนั่นคือ89กับ79
ค่ะ
คือวิ่งลูดเก้าส่วนสามตัวนั้นให้เป็น756แล้วก็579นำเด้อ
พี่มั่นใจป่ะจ้า
มันถามว่ามัน
ถ้าได้เข้าแล้วองซี่เป็นจั่งใดหลวงพี่
มันแหงมันกว่าเก่า
ถ้าอยากวิ่งเด้หลวงพี่
วิ่งเก้าเด้อวิ่งเก้า
วิ่งเก้า
ตัวใดพันคุณพันหลวงพี่
นั่นล่ะ98 89กับ79นั่นล่ะ
89 79พันคุณพันถ้ามีหลายคนนั้นกับหมื่นคุณหมื่นไปโหลดมันบ่หลวงพี่
แม่นแต่ผู้มีทุน คือสิมีทุนกันอยู่ดอกถือคักอยู่วงหนึ่ง
งวดที่แล้วถือไว้ป่ะค่ะ
ญาติโยมเพิ่นก็ผู้บ่ถือกันได้ร้อยคูณร้อยเลขสามตัว
ผู้ถือได้ค่ะ
พูดถึงหน่อย
ผู้ถือ
เป็นล้าน
ไอ้โยมมันแม่นั่นได้เท่าใด3 ล้าน 5บ่
บู
ผู้เดียวเพิ่นถือ
3 ล้าน 5
เพิ่นถือเท่าไหร่ก็หลวงพี่
3 ล้าน 5
3 ล้านห้า
ตัวใดหลวงพี่
ถือ706
งวดวันที่2ที่ผ่านมาวังหันบ่ค่ะ
แม่นกับสองตัว
โอ้ยพี่น้อง
แตกสามตัวค่ะ FC
ผู้เดียวนี่3 ล้าน 5
ตัวผู้เดียว3 ล้าน 5พี่น้อง
สะอ่อนดวง
ผู้เดียวเท่าใดกว่าหลวงพี่
เพิ่น3 ล้าน 5เพิ่นส่งบิลมาให้เบิ่งพร้อมตัว
อุ้ย
ผู้เดียวแตก3 ล้าน 5
ย่านบ่เสียบ่หลวงพี่
แม่น
ที่แล้วเขา706นะคะ FC 706 709
งวดอันนี้งวดวันที่17มกรา
แต่ถ้ามันออก709เพิ่นสิได้หลายกว่านั้น
เพิ่นปีนหัวไว้
ผู้เดียว3 ล้าน 5ที่หลวงพี่
706บ่หลายก็709เจ็ดหลวงพี่
แม่น
จัดไปพี่น้องวันนี้ก็ได้
ตัวมักตัวชอบของหลวงพี่ตัวใดครับ
คือ89กับ79
89 79งวดนี้เด้อ
สุดสามตัวมีตัวใดนะครับ
756แล้วก็89
ครับพี่น้องเพิ่นบ่มัก